<laughs> อ๋อ <laughs> อาจารย์ ท่านจะเริ่มสอนวิชามวยแล้วเหรอ
<laughs> ตั้งแต่อาจารย์สำเร็จวิชา ก็ไม่ค่อยใส่ใจวิชามวยนัก หากอาจารย์อาของเจ้า ยอมชี้แนะเจ้าสักหน่อย เจ้าคงได้ประโยชน์มากมาย
เจ้าพูดอะไรมีที่ไหนศิษย์ตัวเองไม่ยอมสอนให้คนอื่นมาสอนแทน
เจ้าเป็นคนอื่นเหรอ
ไม่ใช่แน่นอน ท่านอาเวินข้าเรียกท่านว่าอาจารย์ได้ไหม ท่านไม่ตอบ จะถือว่าตกลงนะ
เจ้าเด็กดื้อ เมื่อก่อนเจ้าซื่อบื้อนี่เชื่อฟังจะตายเหตุใดโตขึ้นถึงเหมือนลิงอย่างนี้
อาจารย์อาขอรับ ท่านร่ำเรียนวรยุทธ์จากที่ไหนหรือ
เจ้าเด็กดื้ออย่าซน ศิษย์ข้าดื้อเช่นนี้เพราะเจ้าตามใจทั้งนั้นน่ะ เฉิงลิง เจ้าเพิ่งเริ่มฝึกวรยุทธ์ ยังเรียนรู้ขั้นสูงไม่ได้ วันนี้อาจารย์จะสอนวรยุทธ์พื้นฐานฝ่ามือ8ทิศ ตอนนั้นอาจารย์ของเจ้าก็ใช้ฝ่ามือนี้ชักนำข้าเข้าสู่พรรค
ท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ เรากลับมาก็หลายวัน ห้องก็เก็บกวาดไปพอสมควร ข้ายังไม่ได้กราบท่านอาจารย์เลย วันนี้ก่อนท่านจะสอนข้า เราไปคารวะท่านกันก่อนเถอะ ต้องบอกท่านว่าท่านรับข้าเป็นศิษย์แล้ว ซ้ำยัง พาอาจารย์อากลับมา ท่านต้องปลื้มใจแน่
เฉิงลิง ข้า ประมุขฉินมีบุญคุณ เดิมทีควรไปคารวะต่อหลุมศพท่าน
ได้ เราไปด้วยกัน